ซึ่งในวันนี้ค่ะนะคะก็ได้รับเกียรตินะคะจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะนะให้เกียรติเป็นประธานในพิธีในครั้งนี้ด้วยนะคะ เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะนะคะประจำนะคะที่โต๊ะจีนได้เลยนะคะ อีกสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่นะคะงานอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
พัฒนาบุคลากรและบริการด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีของสมาชิกอย่างยั่งยืน สหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีจำกัด ได้จดทะเบียนตามพระราชบัญญัติสหกรณ์พุทธศักราช 2471 ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2503 มีชื่อว่า สหกรณ์ครูอุดรธานีจำกัดสินใช้ มีสมาชิกจำนวน 1,265 คน ต่อมาได้จดทะเบียนเพื่อเปลี่ยนแปลงชื่อตามพระราชบัญญัติสหกรณ์พุทธศักราช 2511 ได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีจำกัด เมื่อวันที่ 24 เมษายน 2512 สำนักงานตั้งอยู่ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี เป็นเวลา 16 ปี ในปี 2519 ซื้อที่ดินจำนวน 2 ไร่ ในราคา 450,000 บาท และได้สร้างอาคารสำนักงานเลขที่ 5 ถนนโพนพิสัย ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ในงบประมาณ 500,000 บาท พร้อมบ้านพักเจ้าหน้าที่จำนวน 4 หลัง เป็นเวลา 20 ปี และสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีจำกัด ได้แบ่งแยกสหกรณ์ไปก่อตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ครูหนองบัวลำภูจำกัด ตามการแบ่งแยกจังหวัดตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2537 ต่อมาเมื่อปี 2539 ได้สร้างอาคารสำนักงานหลังใหม่ 4 ชั้น พร้อมสร้างบ้านพักเจ้าหน้าที่ ใช้เวลาก่อสร้างประมาณ 10 เดือน ในวงเงิน 28,360,000 บาทถ้วน มีผู้บริหารองค์กรตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่มีความสามารถและขับเคลื่อนนโยบายของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีไปในทิศทางดีตามกรอบวัตถุประสงค์ของสหกรณ์ภายใต้อุดมการณ์ค่านิยม หลักการ วิธีการสหกรณ์และตามหลักประชาธิปไตย โดยมีเป้าหมายสูงสุดคือสมาชิกมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สหกรณ์มีกำไรตามสมควร และตอบแทนให้กับสมาชิกในฐานะเจ้าของ เป็นเงินปันผลตามหุ้น และคืนกำไรให้แก่สมาชิกในฐานะลูกค้า เป็นเงินเฉลี่ยคืนตามส่วนธุรกิจ อีกทั้งยังใส่ใจต่อสังคมอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล และในปัจจุบันเป็นการบริหารงานโดยคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ 63 โดยการนำของท่านประสิทธิ์ชัยวงศ์ประธานกรรมการ ผู้ซึ่งขับเคลื่อนนโยบายการบริหารงาน
ผมเป็นประธานกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีจำกัดมีวาระการดำเนินการของปี 66 และปี 67 ครับ ตลอดระยะเวลา 65 ปีที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีตั้งขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราพัฒนาจากสหกรณ์ที่เป็นสหกรณ์ที่กู้เงินมาให้สมาชิกกู้ต่อ คือมีทุนดำเนินการมันค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ก่อนก็รู้ปัญหาของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีดีว่า ยังไงเราต้องเป็นสหกรณ์ที่พึ่งพาตนเองให้ได้ด้วยการไม่ต้องไปกู้สหกรณ์อื่นมาบริหารจัดการ คือสะสมทุนมาบริหารจัดการเอง ไม่ต้องไปกู้ สถาบันการเงินอื่นมาบริหารจัดการ พัฒนามาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันด้วยการที่ สร้างความมั่นคงให้กับสมาชิกและก็สหกรณ์ออมทรัพย์มาเรื่อยๆครับ จนปัจจุบันมีทุนดำเนินการอยู่ 20,000 กว่าล้านบาทครับ แล้วก็มีหุ้น เกือบ 14,000 ล้านบาทครับ นโยบายหลักสำคัญของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูในที่ดำเนินการอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือการปรับโครงสร้างหนี้ให้กับสมาชิกครับทำให้สมาชิกเรา มีความมั่นคงในการกู้เงิน และผู้ค้ำประกันก็เซ็นค้ำประกันด้วยความ มั่นใจว่าจะไม่ถูกฟ้องร้องเอาเงินกับผู้ค้ำอีกต่างหากครับ ในโอกาสที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีเป็นสหกรณ์ที่ ชั้นนำในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ถ้าสหกรณ์มีความโปร่งใสมีความ บริหารงานด้วยหลักยึดหลักธรรมาภิบาล มั่นคง สหกรณ์จะมีความมั่นคง แล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์ที่สมาชิกมาฝากก็จะได้ดอกเบี้ย และสมาชิกก็ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ก็จะทำให้ 65 ปีของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีเป็นสหกรณ์ตัวอย่างของภาคอีสานตอนบนได้ครับ
มีผู้จัดการในขณะก่อตั้งคือ เหรัญญิกปฏิบัติหน้าที่ผู้จัดการ โดยผู้จัดการท่านแรกคือ นายมาวินทิโสภา จนถึงปัจจุบัน รวมทั้งหมด 7 ท่าน และในปัจจุบันคือ นายสุรเชษฐ์น้อยมลิวัน ผู้จัดการ ผู้ซึ่งเป็นผู้นำพานโยบายของคณะกรรมการมาสู่การปฏิบัติ และสร้างความสัมพันธ์อันดีแก่สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีจำกัดเสมอมา
สหกรณ์ก็บริบทก็จะประกอบไปด้วยสมาชิก แล้วก็เป็นฝ่ายจัดการมีคณะกรรมการเป็นผู้บริหารงาน แล้วก็จะมีบุคลากรอื่นนะครับ ในส่วนสำคัญก็คือสมาชิก เป็นสำคัญ เป็นผู้ขับเคลื่อน เป็นผู้สนับสนุน จุดเด่นของสหกรณ์ก็คือการที่เรามี สมาชิกที่มีความ เชื่อมั่นในองค์กร มีคณะกรรมการบริหารงาน ซึ่งมีความซื่อสัตย์ แล้วก็มีทีมงานมี พนักงานมีเจ้าหน้าที่ที่บริการ ด้วยความสุจริตซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็มีความรู้ความสามารถประกอบกับความเชื่อมั่นของสมาชิกเป็นหลักครับถึงจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการบริหารงานในเรื่องของนำพาองค์กรนะครับ เจ้าหน้าที่ของเราก็ตามที่ได้นำเรียนว่าเราได้มาจาก สมาชิกผู้สำรวจสมาชิกซึ่งเป็นครอบครัวของสมาชิกเราเองนะครับเป็นสถาบันของพวกเราเอง เพราะฉะนั้นความรักความผูกพันก็จะเกิดขึ้นกับสมาชิก เกิดขึ้นกับครอบครัว มีความรักมีความหวงแหน ส่วนในเรื่องของระบบการจัดการภายใน เราก็จะมีระบบฐานข้อมูล เราจะมีระบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ซึ่งสามารถที่จะควบคุมและกำกับให้ความถูกต้องแม่นยำสร้างความเชื่อมั่นให้กับสมาชิกนะครับ ในวาระครบรอบ 65 ปี ผมก็ มีความยินดี มีความชื่นชมว่าสหกรณ์ของเราเนี่ย ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อ มวลสมาชิกโดยแท้จริง เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือครอบครัวของครอบครัวสมาชิก ครอบครัวทั้ง เจ้าหน้าที่ทั้งพนักงานทั้งคณะกรรมการผู้ประสานงานบุคลากรที่เกี่ยวข้องนะครับ ต้องขอขอบคุณทางทีมงาน ขอขอบคุณทางคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้ตรวจสอบกิจการและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อผลักดันให้สหกรณ์ของเรามีความเจริญรุ่งเรือง มีความมั่นคงเป็นที่ยอมรับในหมู่ของขบวนการสหกรณ์ด้วยกันครับ
สหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีจำกัด มีพันธกิจหลักคือ เป็นสหกรณ์ที่มีเสถียรภาพและความมั่นคงทางการเงิน สร้างความมั่นคงในเรื่องสวัสดิการ เสริมสร้างศักยภาพของบุคลากร เสริมสร้างคุณภาพชีวิตของสมาชิก นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาสนับสนุนการทำงานและบริการสมาชิก และสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อชุมชนและสังคม ปัจจุบันสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีจำกัด มีเจ้าหน้าที่ทั้งหมด 29 คน และยังมีสมาชิกสามัญและสมาชิกสมทบรวม 19,768 คน มีทุนดำเนินการกว่า 22,000 ล้านบาท ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สหกรณ์ได้มีการพัฒนาการให้บริการและการบริหารจัดการในด้านต่างๆ จนมีความเจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง มีผลการดำเนินงานที่มั่นคง ได้รับความร่วมมือร่วมใจอย่างดียิ่งจากมวลสมาชิก
ตั้งแต่บรรจุเป็นข้าราชการครู 2511 มาถึงปัจจุบัน 57 ปีครับ มีความรักศรัทธากับสถาบันสหกรณ์ ใช้สถาบันสหกรณ์เหมือนกับใช้กับธนาคาร มอเตอร์ไซค์ของครุสภา Honda Wave สีขาว จำพ.ศ.ไม่ได้ว่านานเท่าไหร่ จะกู้ผ่านสหกรณ์ครับ แล้วครูได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์มันมีความสุขที่ไปทำงานครับ การบริการสมัยก่อนมากู้ ฉุกเฉิน ต้องฝากกันมาขี่มอเตอร์ไซค์มาจากอำเภอเพ็ญ นะครับมากู้ เดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้น นะครับการกู้ผ่าน ATM ฝากถอน ATM มีบัญชีเงินฝาก เล่มสีแดงกับเล่มสีน้ำเงิน ทางโทรศัพท์นะครับทางตู้ ATM ก็กดชอกดฉุกเฉินได้บริการได้เยี่ยมแล้วก็ ประทับใจกับสมาชิกให้ความสะดวกสบาย
ดิฉันเริ่มรับราชการครูปีพุทธศักราช 2539 พอปี 2540 ก็เริ่มสมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครู นับจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ 28 ปีแล้วค่ะ เริ่มแรกที่เริ่มสมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์ก็คืออยากจะออมทรัพย์ เพราะว่าเราเป็นครูก็เริ่มจากจะออมทรัพย์ และคิดว่าสถาบันสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเป็นสถาบันที่เป็นที่พึ่งของคุณครู แล้วก็เป็น ที่มีชื่อเสียงที่เราได้รับทราบจากการที่เราเป็น นักศึกษาฝึกสอนฝึกประสบการณ์ อยากจะฝากถึงน้องๆหรือสมาชิกท่านอื่นที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนะคะว่า สหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีมีความมั่นคง เพราะว่านอกจากจะเป็นการออมเงินที่มีความมั่นคงได้ดอกเบี้ยสูง ไม่ได้เสียภาษีเหมือนสถาบันการเงินอื่น นอกจากนี้ยังมีการสนับสนุนในด้านการศึกษา เราสามารถที่จะกู้เงินเพื่อที่จะไปเรียนต่อ หรือในด้านค่าใช้จ่ายในครอบครัว เราก็มีการบริการกู้เงินฉุกเฉิน ซึ่งสามารถกู้ได้ตลอดเวลาทำให้เราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าโดยที่ ทำให้ชีวิตครอบครัวเราดีขึ้น แก้ปัญหาได้ หรือถ้าเราอยากมีทรัพย์สมบัติอสังหาริมทรัพย์ มีรถยนต์ มีบ้านสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีก็ช่วยเราได้ค่ะ
จากพันธกิจและวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร รวมถึงเจ้าหน้าที่ของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีจำกัดทุกท่าน ที่ร่วมเดินทางมากว่า 65 ปี แห่งความภาคภูมิใจ และยังพัฒนาศักยภาพองค์กรให้โดดเด่นเป็นที่ประจักษ์แล้ว เราจะยังยืนหยัดเพื่อประโยชน์สูงสุดของสมาชิกเป็นสำคัญ
ในส่วนของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานีมีภารกิจที่เกี่ยวข้องกับการ ทำงานในสหกรณ์ออมทรัพย์ ครูอุดรธานีอยู่2ประการนะครับ ประการแรกก็คือเป็นบทบาทหน้าที่ในการทำหน้าที่แนะนำส่งเสริม การบริหารงานของสหกรณ์ ซึ่งการแนะนำส่งเสริมการบริหารงานของสหกรณ์นี้ โดยภารกิจ นี้จะเป็นภารกิจที่ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ให้ความสำคัญ แล้วก็ให้น้ำหนักกับการทำหน้าที่ตรงนี้ ส่วนบทบาทที่2เป็นบทบาทในการทำหน้าที่ในเรื่องของการทำหน้าที่ในการกำกับดูแลกิจการของสหกรณ์เพื่อให้สหกรณ์มีการดำเนินงานภายใต้หลักธรรมาภิบาลให้ถูกต้องเป็นไปตามระเบียบข้อบังคับและก็กฎหมายของสหกรณ์ในส่วนของการดำเนินงานของสหกรณ์ตลอดระยะเวลา 65 ปีที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่า สหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีมีการเติบโต ตามลำดับ และมีการโตอย่างมั่นคงและก็ยั่งยืน จะเห็นได้ว่าข้อมูลการดำเนินงานของสหกรณ์ปีล่าสุด สหกรณ์มีทุนดำเนินงาน 22,000 ล้านบาท ซึ่ง 22,000 ล้านบาทเนี่ยเป็นเงินทุนที่มาจากทุนภายในของสหกรณ์ในการดูแลระบบเศรษฐกิจ นอกจากการดูแลระบบเศรษฐกิจในครัวเรือนแล้ว สหกรณ์แห่งนี้ยังทำหน้าที่ในการดูแลระบบเศรษฐกิจของจังหวัดอุดรธานีในโอกาสนี้ผมขอ ให้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีได้บริหารงานภายใต้หลักธรรมาภิบาลให้ประสบความสำเร็จ และก็ให้มีความยั่งยืนในการทำหน้าที่ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งสหกรณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำหน้าที่ในการดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องสมาชิกสหกรณ์นะครับและก็ขอให้สหกรณ์ผู้บริหารงานของสหกรณ์ซึ่งประกอบด้วยคณะกรรมการดำเนินการ ท่านผู้จัดการฝ่ายจัดการนะครับเจ้าหน้าที่รวมถึงพี่น้องสมาชิกสหกรณ์นะครับได้ดูแลนะครับองค์กรของตัวเองและให้องค์กรนี้ มีความสำเร็จในการทำหน้าที่ของตัวเอง
65 ปี สหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีจำกัด
มี คณะกรรมการดำเนินการ สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีจำกัดและแขกผู้มีเกียรติตามกรอบวัตถุประสงค์ของสหกรณ์ ภายใต้อุดมการณ์ ค่านิยม หลักการ วิธีการตามหลักประชาธิปไตย โดยมีเป้าหมายสูงสุดคือสมาชิก มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ซึ่งในการจัดงานครบรอบ 65 ปีในวันนี้ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีจำกัด ได้รับความร่วมมือจากเป็นอย่างดียิ่งจากหน่วยงานภาครัฐ สมาชิกสหกรณ์ ผู้ตรวจสอบกิจการ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ และคณะกรรมการดำเนินการทุกท่าน โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานดังนี้ ข้อ 1 เพื่อเฉลิมฉลองวันก่อตั้งสหกรณ์ครบรอบ 65 ปี ซึ่งแสดงถึงความภาคภูมิใจในความสำเร็จ ที่ได้สร้างขึ้น ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน แล้วก็สมาชิกทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน องค์กรนี้ ให้ประสบความสำเร็จ ข้อ 2 เพื่อประชาสัมพันธ์และสร้างความตระหนักรู้แก่ประชาชนทั่วไป ให้เห็นถึงบทบาทและความสำคัญของสหกรณ์ออมทรัพย์ ซึ่งส่งเสริมทางด้านเศรษฐกิจ สร้างเสริมวินัยทางการเงินการคลัง และเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างคุณภาพชีวิต ของสมาชิก และใส่ใจต่อชุมชนเลยโดยตลอดมาที่ ท่านอัตพงศ์ คำวงปิ่น รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี
ไม่น้อยนะครับ ต้องถือว่าเป็นระยะเวลาที่นานมาก ถ้าอยู่ในระบบราชการก็เกษียณอายุมาแล้ว 5 ปีนะครับ แต่ว่าวันนี้มีการเฉลิมฉลองครบรอบ 65 ปี ก็ต้องขอชื่นชมและก็ยินดีนะครับกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีที่ท่านก้าวเดินมาด้วยความมั่นคงเข้มแข็งมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งทราบข้อมูลในเบื้องต้นว่าจริงๆแล้วก็ผ่านวิกฤตในหลายๆส่วนหลายๆครั้ง แต่ว่าก็สามารถผ่านพ้นมาได้ นั่นก็แสดงถึงความมั่นคง และก็ความเป็นมืออาชีพในการบริหารจัดการของผู้บริหารสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีมาโดยตลอดนะครับ รวมถึงบุคลากรที่ทำหน้าที่ที่อำนวยความสะดวกและให้บริการกับสมาชิกสหกรณ์ก็เป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็น่าจะทำงานด้วยความเข้มแข็งเช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องขอชื่นชม ผมเองก็เป็นคนอยู่แถวๆนี้เป็นเด็กบ้านโนนใกล้ๆนี้นะเพราะฉะนั้นผมก็เห็น อาคารนี้มาตั้งแต่ผมเรียนหนังสือที่เทศบาล2นะฮะ ช่วงนี้ก็ไปไหนมาไหนก็จะผ่านตลอดก็เห็นความ ก้าวหน้านะครับจากอาคารหลังเล็กๆจนมาเป็นตึกอาคารสูงขนาดนี้ก็เห็นมาโดยตลอดนะครับ ก็ต้องขอชื่นชมแล้วก็ยินดีนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นโอกาสอันสำคัญนะครับที่พวกเราได้มารวมตัวกันนะครับ เพื่อเฉลิมฉลองในงานครบรอบ 65 ปีสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานี ซึ่งถือว่าเป็นสถาบันที่ได้ยืนหยัดเคียงข้างสมาชิกและชุมชนมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสหกรณ์แห่งนี้ไม่เพียงแต่เป็นสถาบันที่ให้การสนับสนุนทางด้านการเงิน แต่ก็ยังเป็นเสาหลักในการเสริมสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจและส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีของสมาชิกอย่างยั่งยืน นะครับ ก็ได้นั่งคุยกับท่านประธานเมื่อสักครู่นี้ก็มีประเด็นที่น่ากังวลนิดเดียวนะครับว่า จากข้อมูลสมาชิกณปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ 45% เป็น ข้าราชการเกษียณอายุราชการ นะครับ อีก 65% ก็ยังเป็นข้าราชการครูที่อยู่ในระบบนะครับ แต่ว่าดูแนวโน้มแล้วอีกประมาณไม่เกิน 5 ปีข้างหน้า ครอบครัวของท่านจะเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยเช่นเดียวกันกับ ประเทศไทยเราปัจจุบัน เพราะฉะนั้นสัดส่วนของผู้เกษียณอายุราชการก็จะมากกว่าผู้ที่อยู่ในระบบ ตรงนี้น่ากังวลน่าห่วงใยนะครับ เพราะว่าโดย ปัจจุบันนี้เองอัตราการเกิดของคนก็น้อยลงนะครับ แล้วก็ในวัยแรงงานที่จะมาชดเชยพวกเราที่เกษียณอายุราชการออกไปเนี่ยก็มีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นภาระในเรื่องของงบประมาณเรื่องของภาวะเศรษฐกิจต่างๆ มันจะมีผลกระทบแน่นอนในอนาคต เพราะฉะนั้นผมก็เลยฝากเป็นการบ้านให้กับทางสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนะครับ ผ่านท่านประธานท่านผู้จัดการต่างๆนะครับ ท่านต้องมีการบริหารจัดการวางแผนที่จะต้องรองรับในเรื่องของสังคมผู้สูงอายุทำยังไง ในอนาคตอันใกล้หรือยิ่งเร็วยิ่งดีก็คือให้สมาชิกเนี่ยมุ่งเน้นการออมมากกว่าการกู้นะฮะ อยากให้ท่านมีรายได้จากดอกเบี้ยจากเงินออมมากกว่าได้เงินปันผลจากเงินกู้ที่ท่านกู้เยอะๆนะฮะเราไม่อยากให้ท่านต้องเป็นเกษียณอายุราชการไปแล้วยังต้องมาแบกรับภาระในเรื่องของหนี้พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าอยากให้ทางสหกรณ์ออมทรัพย์มีรายได้ลดลงนะครับ แต่ว่าโดยศักยภาพของท่านท่านสามารถปล่อยกู้ให้กับสหกรณ์ออมทรัพย์ของจังหวัดข้างเคียง ซึ่งทราบว่าตอนนี้ก็ทำอยู่แล้ว รายได้ส่วนใหญ่ก็อาจจะมาจากส่วนนั้นนะครับ แต่บางส่วนก็ยังมาจากในเรื่องของเงินกู้ของสมาชิกอื่น แต่ถ้าเราลดในส่วนนี้ได้ก็คือการสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องการบริหารการจัดการด้านการเงิน แล้วก็เรื่องของการออมที่ดี ก็อยากจะให้ ผู้ที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูในวันที่ท่านเกษียณเนี่ยไม่อยากให้ท่านเป็นหนี้สหกรณ์อยู่ เพราะถ้าท่านยังเป็นหนี้ท่านก็ต้องดิ้นรนจะต้องขวนขวายหาเงินมาชำระ หนี้ท่าน คุณภาพชีวิตท่านก็จะไม่มีความสุขสักเท่าไหร่ แต่ถ้าวันใดที่ท่านเกษียณอายุราชการแล้วท่านไม่มีหนี้ชีวิตท่านจะมีความสุข แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างความสุขตลอดไปแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ก็ฝากทางสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีจำกัดด้วย แล้วก็ในวันนี้ก็มีกิจกรรมดีๆอย่างหนึ่งคือการส่งมอบทุนนะครับ ผมถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีถ้าปีต่อไปมอบจำนวนให้มากกว่านี้ก็จะเป็นการดีนะครับ จะมารับทุนในวันนี้ก็ทราบว่าเป็นน้องๆที่ด้อยโอกาสทางด้านสถานะ ทางครอบครัวที่อาจจะมีความยากจน แต่ว่ามีความมุ่งมั่นตั้งใจมีผลการเรียนที่ดี ก็คงต้องฝากให้ทางสหกรณ์ช่วยดูแลน้องๆอย่างต่อเนื่องด้วย เพราะว่าบุคคลเหล่านี้แหละครับ เขาจะมารับช่วงการขับเคลื่อนบ้านนี้ เมืองนี้แทนพวกเราต่อไปอนาคต และอาจจะต้องเป็นวัยแรงงานที่ต้องมาหาเงินเลี้ยงเราในอนาคตที่เราเป็นผู้สูงวัยนะครับ วันนี้ก็จะมีเฉพาะน้องที่อยู่ในเขตเทศบาลนะครับที่มารับทุน แต่ว่าน้องๆที่อยู่ในเขตต่างอำเภอก็เป็นการดำเนินการที่ดีฮะคือส่งต่อทุนผ่านทางเจ้าหน้าที่สมาชิกที่อยู่ในพื้นที่ต่างอำเภออย่างนายูงน้ำโสมไม่ต้องเดินทางมาไกลนะไม่งั้นก็เดินทางมาไอ้ ทุนที่ได้รับก็จ่ายเป็นค่ารถก็เกินครึ่งแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณนะครับในการบริหารจัดการที่ดีในครั้งนี้ แล้วก็ตลอดระยะเวลา 65 ปีที่ผ่านมานะครับ ทางสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีจำกัดก็ได้แสดงให้เห็นถึงบทบาทและความสำคัญในระบบเศรษฐกิจอย่างชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมการออม การให้สินเชื่ออย่างเป็นธรรม การพัฒนาสมาชิกให้มีวินัยทางการเงิน รวมถึงการจัดสวัสดิการเพื่อความมั่นคงให้แก่สมาชิกและครอบครัว สหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีจำกัดก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับในการสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจโดยอาศัยหลักการวิธีการอุดมการณ์ความร่วมมือและความไว้วางใจระหว่างสมาชิกตามวัตถุประสงค์ของสหกรณ์นะครับก็สมาชิกสหกรณ์จาก สหกรณ์ข้างเคียงก็ดูสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรจำกัดเป็นแบบอย่างแล้วกันในการที่ท่านจะได้ก้าวไปด้วยความเข้มแข็งนะครับแล้วก็ ระยะเวลา 65 ปีก็คงจะผ่านวิกฤตมาหลายครั้งนะครับแต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็วันนี้น่าจะได้
ร่วมนับเขาดาวค่ะนะคะเพื่อส่งสัญญาณค่ะนะคะไปพร้อมๆกันค่ะนะคะตอนนี้ขออนุญาตเรียนเชิญริบบิ้นนะคะขึ้นบนเวทีก่อนเลยค่ะส่วนแขกผู้มีค่ะเพื่อร่วมนะคะเปิดงานค่ะนะคะแล้วก็ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ทุกท่านค่ะขึ้นบนเวทีเลยค่ะเรียนเชิญเลยนะคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ เมื่อนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะนะคะในส่วนของเพิ่มเติมค่ะนะคะพร้อมบนเวทีแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะนับเขาดาวค่ะนะคะเริ่มจากที่5ไปพร้อมๆกันค่ะตอนนี้ขอเรียนเชิญเลยค่ะเดี๋ยวขอทุกท่านค่ะนะคะแบ่งมาเป็นฝั่งด้านซ้ายได้ค่ะนะคะเพื่อภาพความสวยงามค่ะนะคะตอนนี้ราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะก็ได้รับกรรไกรมงคลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านก็พร้อมอยู่บนเวทีแล้วตอนนี้ค่ะนะคะท่านที่อยู่ด้านล่างนะคะเดี๋ยวเราจะร่วมเขาดาวไปพร้อมๆกันค่ะเริ่มต้นจาก5 4 3 2 1ขอเสียงปรบมือครบรอบ 65 ปีสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีจำกัดนะคะและทุกท่านค่ะขอสวยๆพร้อมๆกันเลยนะคะ ภาพนิ่งและก็ภาพวิดีโอด้วยภาพนี้นะคะก็ อยากให้ท่านกดไลค์ด้วยค่ะนี่ กดไลค์ค่ะนี่สวยงามมากๆเลยนะคะเป็นการมอบค่ะอย่างเป็นทางการค่ะ นี่ตรงกันด้านหน้าเลยนะคะ โอเค แล้วก็ท่านประธานกรรมการค่ะนะคะจะขนาบข้างนะคะโอเคค่ะท่านประธานกรรมการจะขนาบข้างฝั่งขวานะคะนี่คือนะคะนางสาวเอ็มออนปราโภค่ะเก็บออมทรัพย์ค่ะนะคะเพื่อจะได้นะคะเป็นนี้นะคะน้องๆนะคะก็บางโรงเรียนค่ะนะคะก็เดินทางมาด้วยตัวเองค่ะนะคะแต่ค่ะนะคะซึ่งชุดแรกจะเป็นชื่อชุดว่าระบำดาวดึงค่ะนะคะชุดที่2
มองกล้องครับ ขออนุญาตมองกล้องรอยยิ้มครับนับหนึ่งสองสาม โคตรง่ายเลย
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มองกล้องครับขออนุญาตมองกล้องนับหนึ่งสองสาม ขยับตรงนี้นิดนึงครับผมผู้ชายตามมาครับตอนนี้ชิดเข้ามาตรงกลาง
อ๋อค่ะได้ค่ะเดี๋ยวให้น้องเช็คให้ค่ะสักครู่ค่ะ
ขออนุญาตครับ รับรอยยิ้มมองกล้องนับหนึ่งเอาใหม่นับหนึ่งสอง สาม
ครับเนื่องในโอกาสที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีครบรอบ 65 ปีในปีนี้นะครับ สหกรณ์ออมทรัพย์อุดรธานีเรามีนโยบายที่จะ ปรับโครงสร้างหนี้ให้กับสมาชิก ให้สมาชิกเราอยู่ได้ครับ แล้วก็สมาชิกอยู่ได้สหกรณ์มีความมั่นคง แล้วเราจะบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล มั่นคงโปร่งใส นะครับแล้วก็การบริหารงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสมาชิก ให้สมกับวิสัยทัศน์ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีเราในปีนี้ว่า เป็นสหกรณ์ชั้นนำในภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
นโยบายหลักของเราเนี่ย ดูแลสมาชิกยังไงบ้างคะ
เราดูแลสมาชิกทุกท่านเปรียบเสมือนญาติพี่น้องเราครับ เราดูแลว่าสมาชิกทุกคนต้องอยู่ได้ครับต้องบริหารจัดการหนี้ของตนเองได้ครับแล้วก็เน้นการฝากเงินกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีครับ แล้วก็ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีนั้นเป็นสถาบันการเงินที่ มั่นคงโปร่งใสสมาชิก มีความเชื่อมั่นครับ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสหกรณ์ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือทุกแห่งครับ
มูลหนี้ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะสถานการณ์เรา
ก็มูลหนี้เราก็บริหารจัดการได้ครับ หนี้สงสัยจะสูญก็ค่อนข้างจะน้อยลงครับ เพราะเราปรับโครงสร้างหนี้ แล้วก็มีเงินฝากค่อนข้างเยอะครับ แล้วให้บริการการเงินให้กับสมาชิก สหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีแล้วก็สหกรณ์ข้างเคียงด้วยครับ สหกรณ์ข้างเคียงได้กู้เงินในราคาดอกเบี้ยราคาถูกๆไปบริหารจัดการครับ
ไหนที่เข้ากับในช่วงของอาชีพตัวเองหรือว่าเหมาะกับวัยของตัวเองตอนนี้เรามีหลากหลายทางเลือกถูกต้องปั๊บคุณได้บ้านพร้อมหนี้สินเอาไปเลย โอ้รับเพิ่มไหมคะด้านในนี่จะมีรางวัลอยู่เปิดออกมาปั๊บจะได้เป็น อ๋อ เป็นกิ๊บตอกไว้ติดโทรศัพท์ด้านนี้นี่อันนี้ให้เลย